สวัสดีค่ะน้องปริมนะคะ วันนี้เราก็จะมาอยู่ในวันละข้อก็เก่งได้ ข้อที่ ห้าสิบเจ็ด กันค่ะ เขาบอกว่าจากรูปนะคะ เอ บี มีค่าเท่ากับ โอ ซี นะคะอ่าตรงนี้เลย แล้วก็จากนั้นนะคะ มุม A A เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสอง องศาตรงนี้เลยนะคะอ่าแล้วก็เขาให้เราหาค่า x นะคะ เป็นมุมตรงนี้อ่ะก่อนอื่นนะคะ ข้อนี้เราจะใช้วิธีการลากเส้นเพิ่มนะคะ สังเกตเห็นว่าจุด B เนี่ยจะเป็นจุดอยู่บนเส้นรอบวงนั่นเองนะคะ ลากจากจุด B นะคะมายังจุดศูนย์กลางของวงกลมก็คือจุด O นั่นเองค่ะ เราจะทำให้ได้ว่าด้าน บี โอ เนี่ยด้านอ่าด้าน บี โอ นะคะ มีค่าเท่ากับด้าน โอ ซี นะคะ เนื่องจากเป็นรัศมีนั่นเองค่ะ รัศมีของวงกลมนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากันนั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากันด้วยนะคะอ่าแล้วก็จากนั้นนะคะ สังเกตรูปสามเหลี่ยม เอ บี โอ นะคะ สังเกตรูปสามเหลี่ยม เอ บี โอ เลย สังเกตเห็นว่าตรงนี้นะคะจะเป็นอ่ะตรงตรงนี้จะมีด้านเท่ากันนะคะ อยู่สองด้านตรงนี้ก็จะเป็นด้านเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้อ่ะตรงนี้นะคะ มุมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น ยี่สิบสอง องศาด้วยนั่นเองอ่าเพราะฉะนั้นนะคะ มุม เอ บี โอ นะคะ มุมใหญ่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะไม่ต้องหามุม B เอ บี โอ ก็ได้นะคะ เราสามารถหามุม ซี บี โอ เลยก็ได้นะคะ โดยจะใช้เป็นทฤษฎีสามเหลี่ยมนะคะ เป็นรูปมุมรูปธงนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็มีเส้นตรงยื่นออกมานะคะ จากด้านใดด้านหนึ่ง เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นตรงก็จะลากออกมาแบบนี้ เราก็จะทำให้ได้ว่าอ่าถ้าให้มุมนี้เนี่ยเป็นมุม x มุมนี้เป็นมุม y นะคะ ก็จะได้ว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น x บวก y นั่นเองค่ะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นทฤษฎีของเขานะคะ โอเค อ่าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ขอไว้ตรงนี้ อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะได้ว่าจากตรงนี้นะคะ จะเป็นรูปมุมรูปธงอยู่ อ่า ตรงนี้อาจจะตีลังกานิดนึงนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อ่า เราก็จะได้ว่า ยี่สิบสองบวกยี่สิบสอง นะคะ อุ้ยยี่สิบสองบวกยี่สิบสอง ตรงนี้เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับมุม ซี บี โอ นะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบสองบวกยี่สิบสอง เท่ากับ สี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น สี่สิบสี่ องศา แล้วก็จากนั้นนะคะ อ่ะ อีกมุมหนึ่งรูปนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วด้วย ก็จะทำให้ด้านอีกมุมหนึ่งนี้นะคะ ที่เป็นมุมที่ฐานเหมือนกันเนี่ย จะมีค่าเป็น สี่สิบสี่ องศาด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะ เราก็จะตัดรูปนี้ออกไป ไม่ต้องสนใจเส้นตรงตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมใหญ่อันเดิมนั่นเองนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ อันเดิมแบบนี้ อ่า ซึ่งเราจะรู้แล้วว่ามุมนึงเนี่ย มีค่าเป็น อุ้ย มีค่าเป็น อ่า ยี่สิบสอง องศากับ สี่สิบสี่ องศานั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสังเกตเห็นว่าจะเป็นรูปธงอีกแล้วนะคะ อาจจะเป็นมุมรูปธงก็คือนี่นะคะ ตรงนี้จะเป็น ยี่สิบสอง องศาบวกกับ สี่สิบสี่ นะคะ จะเท่ากับมุมข้างนอกก็คือ x นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะอ่ะค่า x เนี่ยก็จะมีค่าเป็น x นะคะ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสอง บวก สี่สิบสี่ นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ หกสิบหก องศานั่นเองค่ะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้เราก็จะตอบ หกสิบหก ค่ะ ก็จะจบไปแล้วนะคะสำหรับวันละข้อก็เก่งได้ข้อที่ ห้าสิบเจ็ด ค่ะ